ครับตัวปุ่ม push start เนี่ย ถ้าพี่สตาร์ทเครื่องพี่ต้องเหยียบเบรกด้วย พอเหยียบเบรกมันจะมีไฟสีฟ้าขึ้นรอบวงอย่างเงี้ยที่แตะเข้าไปทีมันก็สตาร์ทเครื่องให้ ขึ้นแบบนี้ ครับ ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่พี่ขับรถมัน auto lock ให้ครับล็อกให้ทั้งคันเลย มีระบบอัตโนมัติการล็อกให้ อย่างนี้นะครับมันจะล็อกประตูให้หมดเลย อ่ะแล้วก็ ในระหว่างที่สตาร์ทอยู่แบบเนี้ยพี่ลงจากรถได้นะเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เปิดแอร์ได้เปิดแอร์ไว้ลงมาจากรถได้ ลงมาแล้วล็อกไว้ได้ล็อกแบบนี้เลย เดินไปไหนเลยก็ได้เครื่องยนต์ไม่ดับเอารีโมทไปด้วยได้เลยล็อกไว้ได้เลยสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ทิ้งไว้ได้นะครับกลับมาก็คลายล็อกขึ้นรถขับต่อได้เลย แล้วก็ไอ้เจ้าปุ่มตัวเนี้ยถ้าเราไม่เหยียบเบรกกดได้นะ ในระหว่างสตาร์ทเครื่องเนี่ยกดได้ไม่ดับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเหยียบเบรกแล้วไปกดคือดับเลย เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ ปุ่มตัวเนี้ยมันใช้แทนกุญแจรถเลยก็คือถ้าเราอยากเปิดวิทยุแต่เราไม่อยากสตาร์ทเครื่องก็ไม่ต้องเหยียบเบรกครับพี่ไม่ต้องเหยียบเบรกกดปุ่มเข้าไปได้เลยกดเข้าไปอย่างนี้เลย กดครั้งหนึ่งมันจะเป็น เอ ซี ซี เปิดวิทยุได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้กดอีกครั้งมันจะเปิดไฟทุกอย่างเลยครับเปิดหมดทั้งคันเลย กดอีกครั้งมันจะปิดมันจะวนเลยครับแต่ถ้าพี่ต้องการสตาร์ทต้องเหยียบเบรกก่อนแล้วถึงเหยียบปุ่มเข้าไปแล้วก็เจ้าปุ่มตัวเนี้ย ถ้าเราล็อกรถไว้นะมันเป็นการขโมยด้วย เดี๋ยวถ้าเราล็อกรถไว้แบบเนี้ย เราล็อกไว้นะครับ แล้วเราไม่ได้กดคลายล็อกรีโมทไม่อยู่มีคนงัดเข้าไป เนี่ยมีคนเปิดประตูงัดเข้าไป แต่เปิดจากข้างในเปิดจากข้างนอกหรือเปิดยังไงก็ช่างถ้าขึ้นมาในรถสักครู่หนึ่งมันจะร้องครับอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงร้องไม่ให้สตาร์ท มันจะสตาร์ทไม่ได้ครับเป็นการขโมยด้วยเราไม่ให้สตาร์ท อ่ะ ถ้าเราปิดประตูลงจากรถดับเครื่องหมดทุกอย่างเรียบร้อย ปิดประตูสนิททุกบานแล้วเราไม่กดรีโมทล็อกรถเลย นะครับตัวรีโมทมันจะส่งสัญญาณคุยกับรถ มันจะล็อกเองอัตโนมัติถ้ารีโมทห่างเกินสามเมตรครับผม รีโมทไปเลยแล้วเราไม่ล็อกรถ ระยะสามเมตร ครับถือรีโมทกลับเข้าใกล้รถมันก็ auto คลายล็อกเลยเราไม่ต้องกดอะไร ประมาณนี้เขาก็ auto คลายล็อกเลย นี่ ถ้าเราอยู่บ้านแบบเนี้ยเดินเข้าเดินออกถือรีโมทเข้าใกล้มันจะล็อกคลายใช่ไหมฮะมันปิดได้ครับที่ปิดด้วยการกดกดปุ่มล็อกเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง แบบนี้ ถ้าพี่ล็อกไว้แบบเนี้ยมันจะไม่คลายล็อกอัตโนมัติถือรีโมทเข้าใกล้มันก็จะไม่คลายพี่จะขึ้นรถพี่ต้องคลายเองต้องต้อง unlock ด้วยตัวเองแบบนี้ นะครับ นะครับ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทรถต้องล็อกแบบนี้ก่อนต้องล็อกแล้วแล้วก็กดปุ่มล่างสุดเลยครับกดค้างไว้ ประมาณห้าวิ พอครบห้าวิก็ปล่อยให้เขา auto start เอง กะเอาให้ถึงห้าวินะครับเพราะว่าตัวเนี้ย ไอ้ปุ่มเนี้ยมันใช้ได้สองสถานะสถานะที่หนึ่งคือเอาไว้สตาร์ทเครื่องอีกสถานะเอาไว้กดให้รถร้อง ถ้าพี่กดแค่หนึ่งถึงสามวิมันเป็นกดให้ร้องถ้ากดหนึ่งถึงห้าวิมันเป็นกดให้สตาร์ทนะครับถ้ากดหนึ่งถึงสามวิจะเป็นอย่างนี้ครับกดแล้วปล่อยจะเป็นรถร้อง ครับ อย่างนี้ แล้วก็กดอีกครั้งมันก็จะหยุดอย่างนี้ สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จถ้าพี่ไม่กดปุ่มล็อกกดคลายไม่กดดับเครื่องอีกสิบนาทีมันดับเอง นะครับแต่ถ้าพี่สตาร์ทแล้วพี่กดคลายล็อกพี่ขับรถได้เลยพี่ขึ้นไปขับต่อได้เลยยาวๆเลย ครับหรือถ้าพี่กดล็อกรถ กดสตาร์ทด้วยรีโมทแล้วพี่ไปกดคลายล็อกทีนี้มันจะดับเครื่องด้วยรีโมทไม่ได้ละพี่ต้องขึ้นไปดับบนรถเลย ครับอย่างนี้คือเรายังไม่ได้กดอะไรแบบนี้เราสามารถกดดับด้วยรีโมทหรือปล่อยให้มันดับเองก็ได้ถ้ากดดับด้วยรีโมทก็ ค้างไว้ยาวๆเลยครับห้าวิ พอครบห้าวิก็ดับของเขาเองครับเครื่องยนต์ดับประตูไม่เปิดครับดับแค่เครื่องอย่างเดียว ตัวปุ่ม